สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ กับรถสวยโดนใจ by เปรมไลออนคาร์นั่นเองนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมมีรถนะครับเข้ามานะครับ เป็นรถตู้พรีเมียมนะครับ และคันนี้นะครับเราแต่งเบาะ VIP ด้านในให้นะครับ สุดหรูหรามากๆนะครับ และสำหรับเจ้า Kia Grand Carnival คันนี้นะครับ พอแต่งเบาะ VIP เนี่ยภายในเนี่ยกว้างขวางนะครับ สามารถเก็บของเก็บพื้นที่นะครับ มีพื้นที่เก็บวางสัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะครับ และก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่ผมจะพามาชมนะครับรีวิวคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับพรีวิวรอบคันนะครับ ทั้งภายในภายนอกกันก่อนเลยครับ กับคันนี้เลยนะครับ Kia Grand Carnival 2.2 EX นะครับ เป็นโฉม Minor Change แล้วนั่นเองนะครับ มาในปี 2018 นะครับ โฉม Minor Change คันนี้นะครับ จะได้เป็นเกียร์ 8 สปีดแล้วนั่นเองนะครับ ได้ออปชั่นประตูไฟฟ้ามาถึง 3 บานแล้วนั่นเองนะครับ และคันนี้เรายังแต่งในส่วนของเบาะ VIP มาให้นะครับ เป็นของใหม่นะครับ แกะกล่องเลยนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ และเรายังมีในส่วนของเบาะเดิมนะครับ 11 ที่นั่งนะครับ มีให้ครบนะครับ แถมกันไปหมดนี่เลยนะครับ และราคาค่าตัวนะครับ วันนี้นะครับ ราคาดีมากๆเลยนะครับ ออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงตอนนั้นนะครับ ตัว EX นะครับ มีราคาอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านเลยนะครับล้าน99เลยนะครับ แต่วันนี้นะครับ ราคาหายไปเป็นล้านแล้วนะครับ วันนี้เหลือเพียงแค่ 999,000 บาทเท่านั้นนะครับ และราคานี้นะครับมาพร้อมด้วยของแถมแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับตามสไตล์ร้านไลออนคาร์ของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับให้ดูจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับสำหรับโฉม Minor Change นะครับจะได้กระจังหน้านะครับเป็นสีเทาดำนะครับกระจังหน้าสวยมากนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับดีไซน์นี้นะครับมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับมาพร้อมด้วยป้ายทะเบียนนะครับ3844นะครับและในส่วนของไฟหน้านะครับโฉมนี้จะได้ไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์มาพร้อมด้วยไฟ Daytime Running Light นะครับเปิดปิดแบบออโต้ด้วยนะครับไฟตัดหมอกนะครับและเซ็นเซอร์อยู่ใกล้กันแบบนี้เลยนะครับและสีตัวรถคันนี้นะครับต้องย้ำเลยว่าสีนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งสีนะครับที่ขายดีมากนะครับเพราะเขาจะดูแลรักษาง่ายมากๆนะครับใหม่ฉ่ำอยู่ตลอดเวลาเลย และคันนี้ก็เป็นสีเดิมๆนะครับไม่เคยมีการสาดสีเลยนะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ สีสวยมากนะครับเปอร์เซ็นต์สีนะครับให้ไปเลยรอบคัน คันนี้ให้ไป 90-95% เลยนะครับไม่มีริ้วรอยหรือแผลสดแต่อย่างใดนะครับล้อแม็กอลลอยขอบ 18 นั่นเองนะครับและเดี๋ยวเราให้ดูในส่วนของช่วงล่างนะครับซุ้มล้อเบ้าโช้คต่างๆนะครับไม่เคยมีร่องรอยอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแต่อย่างใดนะครับคันนี้เรายังได้ในส่วนของใบเซอร์การันตีโครงสร้างนะครับการันตีสภาพรถอีกด้วยนะครับจากสถาบันนะครับ One to Car Inspection นั่นเองนะครับได้รถสวยเกรด A นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับและสำหรับกระจกมองข้างนะครับสีเดียวตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวนะครับที่ปลายกระจกมองข้างแบบนี้เลยนะครับและมาพร้อมด้วยชายบันไดแบบนี้นะครับแหลกราวหลังคานะครับสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมนะครับนี่สามารถติดตั้งในส่วนของ Carry Boy หรือ เก็บอุปกรณ์เสริมต่างๆได้เลยนะครับมีปุ่ม Smart Entry Keyless นะครับเป็นรุ่น Push Start แล้วนั่นเองนะครับกุญแจอยู่ในระยะสามารถกดปลดล็อกหรือล็อกรถจากตรงนี้ก็ได้นะครับและยังได้ในส่วนของประตูไฟฟ้ามาถึง 3 บานจากศูนย์เลยซ้ายขวาด้านหลังนะครับและนี่นะครับเดี๋ยวเราให้ดูเป็นน้ำจิ้มกันก่อนเลยนะครับเราแต่งเบาะ VIP นะครับเป็นของใหม่แกะกล่องนะครับไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับเป็นรุ่นแบบ Full Option เลยนะครับมีระบบอุ่นร้อนอุ่นเย็นเบาะนวดนะครับไฟฟ้านะครับ โหต้องบอกว่า สวยลงตัวมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ละเอียดนะครับด้านในกันนะครับภายหลังนะครับเดี๋ยวเราให้ดูด้านนอกกันก่อนเลยนะครับระบบห้ามเบรกนะครับได้ดิสเบรกทั้งหมด4ล้อแล้วนั่นเองนะครับไฟท้ายโฉมนี้ก็เป็น LED สวยงามมากๆนะครับเป็นรุ่นนะครับ Grand Carnival นะครับเป็นตัว EX นั่นเองนะครับและยังมีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ scuff plate กันรอยนะครับ สวยงามมากนะครับฝาท้ายนะครับคันนี้ก็ได้ฝาท้ายเปิดปิดแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับนี่โหออปชั่นแบบมาเต็มมากๆนะครับและนี่ให้ดูเลยนะครับความกว้างขวางนะครับเวลาเรานะครับถอดเบาะออกนะครับแต่งเป็นเบาะ VIP นะครับเขาจะมีพื้นที่นะครับเก็บของวางสัมภาระได้เยอะมากๆนะครับและนะครับเรายังมีในส่วนของเบาะตรงนี้อีกหนึ่งแถวนั่นเองนะครับเวลาที่เราไม่ใช้งานเนี่ยเราก็จะพับไว้นะครับไว้เก็บของเก็บสัมภาระกระเป๋าเดินทางถุงก๊อฟได้เยอะมากนะครับหรือถ้าเราต้องการใช้งานนะครับเราแค่ดึงตรงนี้นะครับ นี่เรายกขึ้นแบบนี้ นี่เขาก็จะมีเบาะตรงนี้นะครับซ่อนอีกหนึ่งแถวนั่นเองนะครับนี่สามารถนั่งได้อีก3ตำแหน่งนั่นเองนะครับนี่โห พื้นที่เก็บของเยอะมากๆนะครับหรือเราไม่ใช้งานนะครับเราก็สามารถพับนี่ไม่ต้องถอดออกเลยพับเก็บไว้แบบนี้เลย นี่ เก็บกระเป๋าเดินทางสัมภาระต่างๆได้เยอะมากๆนะครับเดี๋ยวเราให้ดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะครับคันนี้นะครับบอดี้สวยโครงสร้างสวยมากๆนะครับสติกเกอร์นะครับยังอยู่เลยนะครับนี่ น็อตนะครับไม่มีขันไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับ ไม่เคยมีนะครับอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมเลยนะครับคันนี้บอดี้สวยมากนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถดูรีวิวตรงนี้นะครับ ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับ เราจะรีวิวให้ดูกันอย่างละเอียดทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับออปชันด้านในตัวรถคันนี้กันครับ และนี่นะครับจะเป็นภายในของ Kia Grand Carnival คันนี้นะครับ ภายในออปชันแบบจัดเต็มนะครับหรูหรามากๆนะครับ มาพร้อมด้วยกุญแจรีโมทเป็น keyless แบบนี้นะครับ เป็นรุ่น push start แล้วนั่นเองนะครับ เหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยนะครับ นี่โอ้โหเสียงเครื่องแบบนิ่มนวลมากนะครับ เขาจะเป็นเครื่องยนต์ common rail ดีเซล 2.2 ลิตร หรือ 2,200 ซีซีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรานะครับเริ่มต้นนะครับให้ดูจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะครับ เขาจะเป็นเบาะหนังแท้นะครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ และนะครับในส่วนของแผงประตูนะครับ เขาก็จะเป็นโทนสีครีมหรือสีเบจแบบนี้นะครับ ได้นะครับกระจกนะครับปรับไฟฟ้าแบบนี้นะครับ และในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับ เขาจะเป็นพลาสติกแบบนี้เลยนะครับ สีดำนะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้เรียบร้อยนะครับ ใหม่มากนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับ มีช่องเก็บของทั้งด้านบนด้านล่างตรงนี้นะครับ และสำหรับในส่วนของหน้าจอคันนี้จะได้เป็นหน้าจอเดิมนะครับ จากศูนย์ตรงรุ่นของเขานะครับ เป็นหน้าจอ touch screen แล้วนั่นเองนะครับออปชันมีเดียนะครับพื้นฐานนะครับ ถือว่ามีให้ครบเลยนะครับ วิทยุนะครับ FM AM ต่างๆนะครับ มีในส่วนของมีเดียต่างๆ เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ และยังมีในส่วนของกล้องมองหลังเวลาเราที่เราใส่เกียร์ R หรือเกียร์ถอยนะครับ มีเซ็นเซอร์ระยะให้นะครับถึง 3 ตำแหน่งแบบนี้เลยนะครับ ภาพคมชัดมากๆนะครับสำหรับกล้องมองหลังนะครับ และนะครับในส่วนของระบบแอร์นะครับคันนี้จะเป็นแอร์ดิจิตอลมาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเนี่ยเราสามารถเลือกตรงนี้นะครับ ที่ระบบ climate ตรงนี้นะครับเขาจะมีสถานะโชว์ที่หน้าจอให้ตรงนี้ด้วยนะครับ ปิดเปิดการทำงานนะครับแอร์ด้านหน้าแอร์ด้านหลังนะครับ ปรับจากตรงนี้ได้นะครับ และตรงนี้นะครับสำหรับโฉม Minor Change นะครับจะมีในส่วนของ Wireless Charger นะครับหรือระบบชาร์จไร้สายนะครับอันนี้นะครับตัว Minor Change นะครับอันนี้มีออปชันตรงนี้เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับและระบบเกียร์นะครับจะได้เป็นเกียร์อัตโนมัติ หรือเกียร์ออโต้นะครับ8 สปีดแล้วนั่นเองนะครับสำหรับปี 2018 ขึ้นไปนะครับ ได้เบรกมือไฟฟ้านะครับ auto brake hold นะครับ อุ่นเบาะซ้ายขวา อุ่นพวงมาลัยนะครับ โหมดการขับขี่นะครับ Eco Mode มีให้ครบเลยนะครับ และสำหรับเลขไมล์คันนี้เพียงแค่ 100,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มีประวัติดูแลเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับจะได้เป็นพวงมาลัยหนัง multifunction มาพร้อมด้วยโลโก้เกียร์และแอร์แบ็กที่พวงมาลัยนะครับ Entertainment นะครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ด้านขวามือนะครับ จะมีระบบช่วยในการขับขี่นะครับ Cruise Control มาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ และสำหรับกระเป๋าคู่มือการใช้งาน Book Service นะครับ มีให้ครบเป็นแบบนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับของตัวรถนะครับนี่มีให้ครบเลยนะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ จอหน้าทีวีเพดานมีให้ครบ และสิ่งที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือ สมุดรับประกันนะครับ Book Service นั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับ มีประวัติดูแลนะครับ เข้าศูนย์นะครับ เช็คระยะมาตามระยะนะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ การจะชัดนะครับ อันนี้คือหน้าแรกนะครับ ดูแลนะครับ เช็คระยะมาตามระยะเลยนะครับ และหน้าที่ 2 ก็คือหน้าปัจจุบันนะครับ นี่ และเจ้าของเดิมเพิ่งจะเช็คระยะมาให้นั่นเองนะครับ นี่ลูกค้าดูตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือที่ป้ายแขวนที่คอพวงมาลัยก็ได้นะครับ เพราะคันนี้ครับก็มีประวัติดูแลนะครับ เข้าศูนย์เช็คระยะตามระยะเลยนะครับ หรือลูกค้านะครับท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดที่ไม่ ที่ใกล้บ้านนะครับ ไม่มีศูนย์บริการเกียร์นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ลูกค้าสามารถดูแลนะครับ เช็คระยะนะครับตามนะครับอู่นอกนะครับ หรือนะครับอู่ที่มีมาตรฐานเช่น B Quick นะครับปตทต่างๆนะครับ ถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ อะไรต่างๆนะครับอะไหล่หาง่ายมากนะครับ ณตอนนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ ไม่จุกจิกเลยนะครับ และสำหรับนี่เลยนะครับ จุดไคลแม็กซ์ของคันนี้เลยนะครับ นั่นก็คือด้านหลังนั่นเองนะครับ ได้ประตูไฟฟ้ามานะครับ3บานซ้ายขวาและด้านหลังนะครับ และคันนี้นะครับเรายังแต่งในส่วนของเบาะ VIP นะครับนี่ปรับไฟฟ้านะครับหรูหรามากๆนะครับ นั่งสบายมากนะครับโห อยากจะมีคนขับรถจริง ๆ เลยนะครับคันนี้นะครับ เบาะค่อนข้างนั่งสบายนะครับ เบาะใหญ่นะครับ อันนี้ผมตัวใหญ่นะครับ สูงนะครับฝ้าเพดานนะครับ ไม่ติดศีรษะแน่นอนนะครับ และเขายังเป็นรุ่นแบบ full option เลยนะครับ นี่ ก็คือสามารถปรับนะครับ จากตัว touch screen ตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ ปรับพนักพิงรองน่องนะครับ มีระบบนวดนะครับ ถ้าขึ้นโชว์สีเขียวนี้เขาจะเป็นระบบนวดนะครับ หรือระบบตรงด้านหลังตรงนี้เองนะครับ เวลาเราเดินทางไกลนะครับ อันนี้ช่วยเราดีมากๆเลยนะครับ และยังมีนะครับ ในส่วนของนี่ถ้าสีฟ้าอันนี้จะเป็น อุ่นเย็นนะครับ จะมีลมเย็นนะครับ เป่ามาที่เบาะนั่นเองนะครับ หรือใครที่ต้องการนะครับ นวดด้วยนะและมีระบบอุ่นร้อนนะครับ อันนี้ก็มีนะครับ ถ้าฟังก์ชันสีแดงตรงนี้จะเป็นระบบอุ่นร้อนนั่นเองนะครับโหอันนี้เดินทางไกลนี่ดีมากๆเลยนะครับ เดินปรับเดินหน้าถอยหลังนะครับ นี่ดูเลยนะครับ นี่โห สะดวกสบายมากๆนะครับ ปรับพนักพิงนะครับ นี่เอนนอนเอน นั่งต่างๆได้หมดเลยนะครับรองน่องต่างๆนะครับ เป็นระบบไฟฟ้าให้แบบ full option จริงๆนะครับนี่พื้นที่นะครับใช้สอยต่างๆนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถ้าเรามีสมาชิกนะครับในครอบครัวไม่เยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ตอบโจทย์มากๆนะครับ เพราะว่านะครับ1 2 3 4 หรือรองรับได้ถึง 7 ตำแหน่งนะครับ หรือถ้าเรานั่งไม่ครบนะครับ ทั้ง 7 ตำแหน่งเบาะแถวสุดท้ายเราพับไว้นะครับ แล้วเอาไว้เก็บของเก็บสัมภาระกระเป๋าเดินทางนะครับ ต่างๆ เก็บได้เยอะมากๆนะครับ และหรือสามารถเดินหน้านะครับ แล้วเอานะครับปิกนิกมาปูนอนด้านหลังก็ได้อีกหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ และสำหรับนี่รุ่นท็อปสุดเขาก็จะมาพร้อมด้วย ทีวีนะครับ เพดานมาให้นะครับ จะเปิดปิดแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ เขาก็จะลิงก์นะครับในส่วนของ ฟังก์ชันนะครับ จากด้านหน้าก็ได้นะครับ หรือสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนะครับ จากนะครับด้านข้างตรงนี้ก็ได้นะครับ เสียบ USB นะครับต่างๆได้หมดเลยนะครับ จากตรงนี้ได้นะครับโหฟังก์ชันแบบมาเต็มมากนะครับ ระบบแอร์ต่างๆนะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ นี่มีนะครับช่องแอร์ด้านหลังอีกนะครับ อีก 2 ตอนนะครับ ระบบแอร์สามารถปรับตรงนี้ได้อีก 1 จุดนั่นเองนะครับโหออปชันคันนี้แบบมาเต็ม และด้านหน้าตรงนี้นะครับ ปรับระบบปรับไฟฟ้านะครับของเบาะเราก็สามารถกดจากตรงนี้ได้นะครับ นี่ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่สะดวกสบายมากๆนะครับ และนะครับประตูไฟฟ้านะครับ เราไม่ต้องเอื้อมมือไปเลยนะครับ กดจากด้านข้างนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ เปิดหรือปิดนะครับ กดปุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ และยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ นี่มาพร้อมด้วยม่านนะครับ ด้านข้างแบบหรูหรามากๆนะครับออปชั่นคันนี้แบบมาเต็มมากๆนะครับ และเบาะตรงนี้นะครับ ก็เป็นของใหม่แกะกล่องนะครับ ไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นของที่ร้านเรานะครับ ที่ modify ที่จัดแต่งให้ลูกค้านะครับ และเรายังมีในส่วนของเบาะเดิมนะครับ แถมให้ลูกค้าไปด้วยนะครับ ลูกค้าจะใส่เป็น VP นะครับ หรือจะถอด VP ใส่เป็นเบาะเดิมก็ได้นะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้ลูกค้าและราคาเราไม่ได้มีบวกเพิ่มเลยนะครับ เบาะคู่นี้นะครับก็มีราคามูลค่าสูงนะครับ เกือบ 70,000 บาทเลยนะครับ อันนี้เราก็แถมให้ลูกค้านะครับ ไม่ได้มีบวกเพิ่มเลยนะครับ ราคาเดิมเท่านั้นนะครับ และนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะครับ โปรโมชั่นราคาพิเศษด้านหน้ารถกันครับ และนี่นะครับจะเป็นโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ จากศูนย์เลยนะครับ ไม่มีงัดแงะแกะเกานะครับ ไม่มีขันไม่มีถอดนะครับ เดิมจากโรงงานต้องสวยๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับเม็ดสปอร์ตรูกลมๆแบบนี้นะครับ แผ่นกันความร้อนนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่นะครับสองฝั่งซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับ ไม่มีขันไม่มีถอดแบบนี้เลยนะครับสติกเกอร์มอกนะครับ อันนี้มีครบเลยนะครับ และเครื่องยนต์นะครับโหเดินนิ่งๆ เงียบๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับ common rail ดีเซลนะครับ 2,200 ซีซีนะครับและเครื่องนะครับต้องบอกว่าดูแลนะครับเช็คระยะเข้าศูนย์มาตามระยะนะครับไม่มีสั่นไม่มีเคกไม่มีกระตุกเลยนะครับเครื่องใหม่มากนะครับ marking แต้มสีนี้อยู่ครบทุกจุดนะครับและเวลาที่เราปิดนะครับนี่ง่ายมาก มือเดียวแค่นี้เองนะครับและเป็นยังไงกันบ้างครับผมพามาชมพามารีวิวนะครับทั้งภายนอกภายในกันอย่างละเอียดนะครับสวยถูกใจลูกค้าไหมครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาในส่วนของรถตู้พรีเมียมนะครับไว้ใช้ในครอบครัวนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับได้นะครับเครื่องเกียร์สมรรถนะนะครับที่เด่นเป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Kia Grand Carnival อยู่แล้วนะครับและยังมาพร้อมด้วยเบาะ VIP ปรับไฟฟ้าสุดหรูหราและเรายังมีเบาะเดิมนะครับ11ที่นั่งของเดิมติดรถนะครับแถมให้ลูกค้าด้วยนะครับไม่มีตัดไม่มีกั๊กไม่มีบวกเพิ่มเลยนะครับกับราคาค่าตัวเพียงแค่ 999,000 บาทนะครับรถห้างออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงตอนนั้นนะครับมีราคาสูงถึง 2 ล้านบาทเลยนะครับแต่วันนี้ราคาหายไปแล้วกว่า 1 ล้านนะครับกับ Kia Grand Carnival นะครับ 2.2 EX นะครับเป็นรุ่น Minor Change นะครับปี 2018 นะครับได้เกียร์ 8 สปีดแล้วนั่นเองนะครับและสำหรับราคานี้นะครับลูกค้าก็สามารถซื้อได้ทั้งสดและจากไฟแนนซ์เลยนะครับซื้อสดร้านเราไม่มีบวก VAT นะครับฟรีค่าโอนของแถมจัดเต็มตามรายการเลยนะครับและสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกันนะครับกรณีฟรีดาวน์นะครับคันนี้นะครับจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 16,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับสูงสุดเอาเลย 7 ปีดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 2.59% เท่านั้นนะครับเริ่มต้นที่ 4 ปีนั่นเองนะครับของแถมก็จัดเต็มนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับฟรีทุกค่าใช้จ่ายฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนน้ำมันเต็มถังกล้องหน้า1เครื่องบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศแถมฟรีให้ 1 ปีเต็มและเรายังมีบริการหลังการขายรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรกันไปเลยนะครับลูกค้าได้รถบ้านนะครับไมล์แท้นะครับ ประวัติดีนะครับออปชั่นจัดเต็มนะครับและเรายังมีใบ cer การันตีโครงสร้างตัวรถให้อีกด้วยว่าได้รถสวยเกรด A อย่างแน่นอนนะครับและสำหรับลูกค้านะครับท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดที่ไม่สะดวกมานะครับเราก็มีนะครับไฟแนนซ์บริการนะครับวิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับผลไฟแนนซ์อนุมัติแล้วลูกค้าไม่สะดวกมารับรถเราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีนะครับถึงหน้าบ้านลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับหรือนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถทักหรือติดต่อกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line นะครับ TikTok นะครับหรือจะโทรเข้ามานะครับเราดูแลลูกค้านะครับทุกช่องทางเลยนะครับและนะครับ สนใจนะครับอยากเข้ามาดูคันนี้จริงที่หน้าร้านนะครับเพียงแค่ search ใน Google Map นะครับว่า Lion Car รถมือ2นะครับเป็นภาษาไทยนะครับเราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับร้านเราเปิดทุกวันนะครับ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นเสาร์อาทิตย์ก็เปิดวันหยุดก็เปิดนะครับเข้ามาเลือกชมรถสวยๆกันได้ทุกวันเลยนะครับและวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทุกช่องทางด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมารีวิวคันไหนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ